มารีวิว ที่ยายน้อง ไปร้อง เพลงข้ามกำแพงกัน สวัสดีทุกคนกินข้าวกันหรือยัง เมื่อวานยายน้องตามไม่ทันมุกพี่ๆเขาเลยนะ แต่สุดท้าย ก็มีช็อตเด็ดให้โป๊ก นายเห็นเหมือนอย่างที่เราเห็นไหม B1 สวัสดีทีที นายเห็นเหมือนอย่างที่เราเห็นไหม เขามีอาการหึงหวงออกอากาศกันด้วยนะ ไอ้ที่เขาร้องไห้อ่ะคุณไม่ได้สนใจเลยคุณสนใจแต่ว่ามันจะมีอะไรโป๊กปะอะไรป่ะสุดท้ายก็มี วันนี้อากาศเย็นนะลมเย็น ก็เลยต้องหากินอะไร รสร้อนๆแบบ ยายน้องถึงขั้นเอาไมค์ลงอ่ะ แล้วแบบอะไร สงสัยกลับบ้านไปต้องมีเคลียร์แน่ นี่มันคือ เร็วๆเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยเรื่องเมื่อคืนกัน มันเป็น9 นาทีเต็มอาตีและ10 นาที มันเป็น10 นาทีเต็มที่แบบว่า น้องก็มีพัฒนาการที่ดีนะในการร้องเพลงขึ้น แต่แฟนเฮียน้องบิ๊กอะ รู้สึกจะไม่ทันมุกพี่ๆเขาเสียเลย แบบเขาคุยกันไปแล้วเจ๊น้องก็แบบหัวเราะอะหัวเราะอย่างเดียวแต่ที่เฮียชอบนะเฮียชอบเวลาสาวๆเขาใส่ชุดเดรสดำอะ แบบ มันดูแบบเซ็กซี่เร่าร้อน มันแบบมันละเฮ้ยอะมันแบบ มันสวยเข้มมันสวยแบบ อเมริกาโน่อะสวยแบบกาแฟเข้มอะแล้วกูก็ให้คำนิยามก็ไม่ถูกนะแต่กูรู้ว่าเขาใส่ชุดดำแล้วก็มีความเซ็กซี่แบบ สวยแบบดุดุสวยแบบเข้มเข้ม กาแฟอเมริกาโน่อะ กูก็ให้คำนิยามไม่ถูก อย่างบางคนบอกว่าอย่างยายพี่ใส่เดรสสีหวานๆดูสวยไอ้หนุ่มเดรสชมพู แต่ของเฮียเฮียชอบให้สาวๆใส่ชุดเดรสดำมันดูแบบ มันสวยแบบเฮ้ยมันสวยแบบคมเข้มสวยแบบ กาแฟอเมริกาโน่อ่ะเออกูให้คำนิยามได้แค่นี้เลย แบบอ๋อเป็นชุดดำอ่ะจะเป็นกางเกงจะเป็นเดรสจะเป็นอะไรนู่น มันสวยอ่ะ เอ็นดูเอ็นดูน้องเบคมากเลย ได้แต่หัวเราะอย่างเดียว คุยไม่ทันพี่ๆเขา เฮียพูด เดี๋ยวว่างต้องออกไปสั่ง โนโน โนเย็นเลย สวยปังทุกลุค ใช่ เดี๋ยววันที่24เฮียจะพาแฟนไปดูคอนเสิร์ตด้วย อย่าลืมมาดูคอนอย่าลืมพี่ๆอย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตงานน้องเบคกันเยอะๆนะคะ มาเอาใจช่วยมาให้กำลังใจน้องเบคเยอะๆก็ไหนๆก็พูดถึงงานคอนแล้วนะ ดีใจนะที่บัตรหมดแล้ว ทุกสี ตั้งแต่ A ยัน D A B C D เนี่ย แต่ก็ หมดช้าไปนิดนึงนะ กว่าจะหมด ถึงแม้คนที่ ไม่ได้ซื้อตั๋ว ถ้า มีเวลาอ่ะ ไม่ได้ไปไหน ก็มาให้กำลังใจน้องเนี่ย รอบนอกก็ได้เฮียอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจน้องๆนะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวของน้องครั้งแรก ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ที่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวนะถ้าไม่รวมแขกรับเชิญพวกเนี้ยอยากไปให้กำลังใจไปบอกรักยายน้อง แค่เห็นเฮียก็ชื่นใจแล้วค่ะเตรียมทิชชู่ไปด้วยงานนี้มีร้องไห้แน่น้องคงดีใจ บางคนก็ไม่สะดวกติดอะไรหลายอย่างอ่ะเฮียช่วงไปเข้าใจได้เข้าใจได้ เอาจริงนะ ถ้าเป็นเฮียเฮีย อยากตัดเฮียอยากจัดงานหลังปีใหม่ไปแล้วอะแบบ พวกแฟนคลับอินเตอร์พวกเนี้ยเขาก็สะดวกมา แล้วค่าตั๋วอะไรก็ น่าจะถูกลงกว่าช่วงนี้หลายเท่าเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น high season ไง ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมอีสัตว์แพงทุกอย่างแต่ค่าแรงกูเท่าเดิมเนี่ย แรงงานแมว
เล่นตลอด
ไปเป็นกำลังใจให้น้องเบคด้วยกันเยอะๆนะคะ
โอ้ ยเผยหน้าแฟนโตๆออกมานะคะ
ใช่ คือเป็นเฮีย อยากให้จัดหลังปีใหม่นะในความคิดของเฮีย
มันเป็นของคู่กัน
เราก็ไม่เข้าใจ การจัดการภายในหรอกว่าเป็นยังไงอันนี้ก็แค่พูดถึงว่า เป็นเราอยากให้จัดปลายปีเพราะว่า ความพร้อมของหลายๆคนน่าจะดีขึ้น อ่ะก็อาจจะได้ มาให้กำลังใจน้องได้เยอะกว่า นี้ไง ต้องพูดอย่างนี้ ก็มากันเยอะๆนะอันนี้โปรโมทเลยคอนเสิร์ตของแฟนเฮียครั้งแรกแบบเต็มตัว มาให้กำลังใจกันมาแบบมาบอกรักน้องเบค ไม่ว่าน้องเบคจะเลือกเส้นทางใด ในชีวิต ก็อย่างน้อยๆก็มีแฟนมีเฮียคนหนึ่งเนี่ยดูแบบ ดูหมดอะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับน้องอะ เฮียก็เลยอยากจะแบบว่า ช่องนั้นเอาไว้ให้แฟนอินเตอร์ดูแบบ moment น่ารักเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย ก็จะใส่คำบรรยาย ไว้ด้วยเป็นภาษาอังกฤษภาษา ต่างประเทศพวกเนี้ยอ๋อ แล้วถ้าเกิดว่า ใครมีคลิปมีแบบว่า ต้องแปลภาษา ช่องเฮียก็รับ ถอดคลิปนะแบบแบบเป็นคลิปไทยแต่อยากใส่ซับต่างประเทศอะไรเงี้ยเฮียก็รับนะ มึงจะเอาภาษาอะไรมึงขอให้บอกอันนี้พูดจริงจังนะโปรโมทเลยว่า เฮียมีโปรแกรมบรรยายภาษานะ จีนอังกฤษเวียดนาม ลาติน โรมาเนีย ญี่ปุ่น อะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่า ก็ฝากด้วยละกันนะ แปล รับแปล ภาษา แล้วก็วันที่24นี้อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเบคกันเยอะๆนะ อย่าลืมมากันทุกคนนะคะมากันเยอะๆนะคะน้องเบครออยู่ แล้วก็ ทีมแคมปิ้งน้อง กูก็ลุ้นให้ชุดมาส่งไวๆนะ ถ้ามาส่งทันก็ได้เห็นเฮีย แปลงร่าง